สวัสดีครับในภูมิภาคของเรานะครับเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเรารู้เรื่องตัวเองนี่น้อยมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของเพื่อนบ้านของเราคนส่วนมากรู้แค่ว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่มีลาวเขมรพม่ามาเลเซียภาพที่เราเห็นจากสื่อเกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเรานี่มีน้อยมากโดยเฉพาะพม่านะครับในพม่าเองก็มีหลายกลุ่มเหตุการณ์ก็ยังไม่สงบแล้วก็เกิดเรื่องราวขึ้นมากมายแน่นอนว่าเราเนี่ยไม่ได้รับรู้นะครับหรือว่ารู้แค่ส่วนน้อยเท่านั้นจริงๆแล้วเราต้องแยกพม่านะครับตามแนวชายแดนของเราเนี่ยเราคิดว่าเราติดกับพม่าจริงๆแล้วก็ไม่เชิงทั้งหมดหรอกครับก็จะมีเขตกะเหรี่ยงไทยใหญ่มอญแล้วพม่าจริงๆนี่อยู่ตรงไหนนะครับก็อยู่ตรงกลางประเทศนั่นแหละครับก็จะมีบทบาททางฝั่งของบังคลาเทศแล้วก็ทางตะวันตกของพม่ามากกว่าแล้วกองทัพพม่าเป็นอย่างไรบ้างวันนี้จะพาไปดูความเคลื่อนไหวของพม่าข่าวนี้จากสำนักข่าวอิราวดีของพม่านะครับพม่านี่ลงนามซื้อเครื่องบินจากจอร์แดนจากข่าวระบุว่าเป็น Airbus Casa C295 จำนวนสองลำนะครับมูลค่าสามสิบเก้าล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาหรือว่าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเป็นมือสองจากกองทัพอากาศของจอร์แดนซึ่งบริษัท Airbus ผู้ผลิตที่อยู่ในยุโรปเนี่ยไม่ต้องการให้จอร์แดนขายให้พม่านะครับเพราะว่าพม่าเนี่ยโดนคว่ำบาตรอยู่แต่ว่าจอร์แดนเนี่ยไม่ได้มีข้อตกลงคว่ำบาตรกับพม่าสรุปก็คือจอร์แดนนี่ขายได้นะครับ ซึ่งเครื่องบิน Airbus Casa C295 พม่านี่อยากได้เป็นอย่างมากนะครับเพราะประเทศใกล้ๆนี้มีกันหมดไม่ว่าจะเป็นอินเดียบังคลาเทศไทยฟิลิปปินส์อินโดซึ่งเป็นเครื่องบินขนส่งทางยุทธวิธีมีระยะขึ้นลงสั้นเหมาะกับสภาพภูมิประเทศแล้วครับการซื้อ Airbus ของพม่าในครั้งนี้สร้างความเป็นกังวลให้กับชนกลุ่มน้อยนี่เป็นอย่างยิ่งเพราะช่วงนี้กองทัพพม่าเสริมอาวุธหลายอย่างและมีการปราบปรามชนกลุ่มน้อยนี่มากขึ้นแต่ว่าเป้าหมายของพม่าไม่ได้มีไว้ปราบชนกลุ่มน้อยเท่านั้นนะครับพม่ามองไกลกว่านั้นพม่าซื้อเครื่องบินรบและก็เรือรบมากขึ้นเพื่อป้องกันแนวท่อส่งก๊าซและก็ลาดตระเวนตามแนวชายแดนด้วยนะครับพลตรีซอมินตุนโฆษกกองทัพของพม่ากล่าวว่าเครื่องบินที่ซื้อมาจากจอร์แดนนี้จะนำมาแทนเครื่องบิน วาย แปด ของจีนแล้วครับเครื่องบิน Airbus นี้นอกจากขนส่งแล้วยังสามารถใช้ลำเลียงพลร่มแล้วก็ติดอาวุธได้เหตุผลที่พม่าไปซื้อ Airbus มือสองมาจากจอร์แดนนะครับเพราะว่าเครื่องบิน วาย แปด ของจีนที่ใช้อยู่เนี่ยตกในทะเลอันดามันในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาทำให้ลูกเรือและก็ผู้โดยสาร หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนเสียชีวิตทั้งหมดนะครับตั้งแต่นั้นมาพม่าไม่ซื้อเครื่องบินจากจีนอีกเลย ตอนนี้พม่าเสริมกำลังทางอากาศอย่างหนักนะครับแม้จะโดนคว่ำบาตรอยู่ก็ตามในเดือนธันวาคมปีที่แล้วในงานฉลองครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีกองทัพอากาศของพม่าได้มีการซื้อเครื่องบินเพิ่ม สิบ ลำนะครับเป็น jf-17 บี สอง ลำ yak-1-30 หก ลำเฮลิคอปเตอร์ mi-35 พี สอง ลำและตอนนี้กองทัพพม่ามีเครื่องบินทั้งหมด เก้าสิบหก ลำเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะครับตั้งแต่ปี สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังการเลือกตั้งเป็นต้นมา โดยพลตรีซอมินตุนโฆษกของกองทัพพม่ากล่าวว่าพม่าเนี่ยไม่สามารถแข่งกับอินเดียและก็จีนได้ แต่ว่าพม่าแข่งกับไทย ลาว บังคลาเทศได้นะครับ จากสื่ออิราวดีกล่าวว่าตั้งแต่ที่พม่าได้รับความอัปยศอดสูในการปะทะกับไทยนะครับ บริเวณภาคเหนือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากฝีมือของ f-16 นั่นแหละครับ ทำให้ผู้นำทหารของพม่านี่ตระหนักถึงความสามารถทางอากาศ พม่านี่สั่งซื้อเครื่องบินรบจาก russia เพิ่มนะครับ ในสมัยก่อนพม่าสามารถซื้อจากตะวันตกได้ แต่ว่าโดนคว่ำบาตรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลังจากนั้นพม่าหันมาพึ่งพา russia กับจีนนะครับ และกองทัพพม่าก็โดนวิจารณ์อย่างมากในกองทัพพม่าเอง ว่าอาวุธจากจีนนั้นไม่ได้มาตรฐานแล้วครับ ต่อมาพม่าหันไปหา russia ยูเครน โปแลนด์ อินเดีย อิสราเอล ปากีสถานซะเป็นส่วนมากนะครับ แต่ก็ยังซื้ออาวุธจากจีนบ้างเพื่อความสัมพันธ์ แต่ที่น่าสนใจก็คือความสัมพันธ์ด้านการทหารของพม่ากับอินเดียแล้วก็ญี่ปุ่นนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะกับอินเดียนะครับ พม่ามีการซื้อเรือดำน้ำจากอินเดีย แล้วก็มีแผนสร้างกองเรือดำน้ำเพื่อคานอำนาจกับบังคลาเทศแล้วก็ไทยด้วย ในด้านเครื่องบินรบนะครับ พม่าแน่นแฟ้นกับ russia มากขึ้น หลังจากซื้อมิก ยี่สิบเก้า บี สิบสอง ลำในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รวมถึงขีปนาวุธมากมายเพื่อลดการพึ่งพาจากจีนนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พม่าซื้ออาวุธจาก russia ไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่าประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท ซื้อจากจีน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือว่าประมาณ สี่หมื่นสองพันหกร้อย ล้านบาท นอกจากนั้นพม่ายังส่งคนไปเรียนทหารที่ russia หลายร้อยคนด้วยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รัฐมนตรีกลาโหมของ russia จะขาย su-30 หก ลำให้กับพม่านะครับ มูลค่า สองร้อยสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือว่าประมาณ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท อันนี้เพิ่มความสามารถทางอากาศให้กับพม่าเป็นอย่างมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกล่าวว่าจะสนับสนุนพม่าหลายด้าน รวมถึงรับคนพม่าไปเรียนนายร้อยในญี่ปุ่นด้วยนะครับ ญี่ปุ่นเข้ามามีบทบาทในการเจรจาหยุดยิงในพม่า การที่พม่ามีความสัมพันธ์กับอินเดียแล้วก็ญี่ปุ่นก็เพราะลดการพึ่งพาจากจีนนะครับ และความสัมพันธ์ระหว่างพม่ากับจีนนี่เริ่มตึงเครียดมากขึ้น หลังจากที่จีนสนับสนุนชนกลุ่มน้อยในพม่าจากเรื่องราวของพม่านะครับ เราจะเห็นว่าการทหารของพม่านี่แข็งแกร่งขึ้น ความเป็นประชาธิปไตยในพม่าเพิ่มขึ้น ทำให้พันธมิตรเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ และพม่าลดการพึ่งพาจากจีน อันนี้ไม่แปลกเลยครับที่จีนเนี่ยจะรุกประเทศไทยมากขึ้น มันก็อดคิดไม่ได้ว่าไทยเนี่ยอยู่ในสภาพไหนในปัจจุบันนี้นะครับ ยังเหนือกว่าหรือว่าใกล้เคียงหรือว่าด้อยกว่าพม่า เราจะรักษาสภาพเศรษฐกิจไว้ได้ไหม เมื่อญี่ปุ่นหันไปหาเวียดนามกับพม่าแบบนี้นะครับ ในอนาคตพม่าไม่ธรรมดาแน่นอน อาจจะค่อยๆก้าวขึ้นมาก็ได้ แน่นอนว่าพม่ามองไทยกับบังคลาเทศเป็นสำคัญนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพม่าจากสำนักข่าวอิราวดี หรือว่าเอยาวดีนำมาเล่าให้กันฟังนะครับ จริงๆแล้วเราต้องยอมรับว่าไทยเนี่ยเป็นคู่แข่งของประเทศในภูมิภาคนะครับ เราก้าวหน้ากว่า อันนี้ก็ไม่แปลกที่เราคือเป้าหมาย การพัฒนาความแข็งแกร่งทางทหารเนี่ยต้องควบคู่ไปกับเศรษฐกิจด้วยนะครับ และสิ่งที่จะชี้วัดได้หรือว่าประเมินได้เนี่ยก็ดูที่พันธมิตรของแต่ละประเทศนี่เองนะครับ